เจ้ากรรมนายเวรคือใคร เจ้ากรรมนายเวรคืออะไร และต้องการอะไร บุญอะไรที่เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องการ เจ้ากรรมนายเวรคือ มนุษย์ สัตว์ วิญญาณทั้งหลาย ที่เราได้เคยก่อการเบียดเบียนทั้งกายทางวาจาและทางใจ ทำให้เขาต้องตายบ้าง ทำให้เขาต้องทนทุกข์ทรมานบ้าง ทำให้เขาต้องผิดหวัง เจ็บช้ำใจ อาฆาตแค้น คดโกง หลอกลวง ต่างๆนานา เราเกิดมาแล้วนับชาติไม่ถ้วน ทั้งอดีตชาติ และปัจจุบันชาติ เราก็เคยไปเบียดเบียนผู้อื่นไว้ และผู้อื่นก็เคยมาเบียดเบียนเราไว้เช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในทางพระพุทธศาสนา จึงเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับมนุษย์ สัตว์ ทั้งหลายไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาด้วยความบังเอิญ มันมีเหตุที่ทำให้มันต้องเกิดเป็นผล ถ้ามีใครมาทำอะไรเรา มาด่าเรา มาโกงเรา มาหลอกลวงเรา พูดจาให้เราเจ็บช้ำใจ ก็ให้แน่ใจได้เลยว่า เราเคยไปทำเขามาก่อน นั่นแหละเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นมนุษย์ ถ้าชีวิตของเราติดติดขัดขัดมีแต่ปัญหา วุ่นวาย เคราะห์ซ้ำกรรมซัด นั่นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณที่ยังไม่ไปเกิดนั่นเองนะคะ เพราะด้วยแรงแห่งอาฆาตแค้น หรือจะเป็นเพราะเศษของวิบากกรรมของเราก็ได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราไปทำอะไรใครก็เพราะเขานั่นแหละ เขาก็เคยทำกับเรามาก่อนเช่นกัน เจ้ากรรมนายเวรก็มีทั้งที่เป็นมนุษย์ สัตว์ และวิญญาณ เพราะเหตุอย่างนี้ในทางพระพุทธศาสนา จึงเน้นไปที่การฝึกหัดปฏิบัติธรรม เพื่อฝึกฝนพัฒนาสติ ให้รู้เท่าทัน เพื่อที่เราจะได้เป็นผู้มี ความงดออกจากบาปกรรม งดเว้นเวรงดเว้นบาปกรรม อกุศลกรรม เรื่องเศร้าหมองต่างๆ ทั้งหลายทั้งปวง มีใจที่เบิกบานผ่องใส มีศีล คือมีความเป็นปกติของกายวาจาใจ งดเว้นการเบียดเบียนไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นต้องเดือดร้อน พระพุทธเจ้าท่านจึงบอกว่า ผู้มีศีลคือผู้ที่ให้มหาทาน เป็นการให้ทานอันยิ่งใหญ่ ให้ความไม่มีเวร ให้ความไม่มีภัย แก่สัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณ นี่ไม่ต้องใช้เงินเลย แต่เป็นมหาทาน เป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ด้วย มากกว่าการสร้างวัดสร้างโบสถ์ประมาณนั้นได้เลย บุญที่เจ้ากรรมนายเวรต้องการ ก็คือบุญที่เกิดจากการรักษาศีล มีความเป็นปกติของกายวาจาใจ งดเว้นจากการเบียดเบียนไม่ทำให้ตนเอง และผู้อื่นต้องเดือดร้อน และจิตใจที่สงบเป็นสมาธินี่แหละ แผ่เมตตาออกไปไม่ได้ประมาณทุกๆวัน เมื่อมีศีล ศีลก็จะรักษาเรา มีสติที่ตั้งมั่น ไม่หวั่นไหว ก็จะมีตนเป็นเกราะ มีตนเป็นที่พึ่ง และยังมีเทวดารักษาทั้งหลายที่เป็นที่พึ่งให้แก่เรา กรรมจากหนักก็จะเป็นเบา จากเบาก็จะเป็นหายไปนะคะ และจงจำเอาไว้ว่า เมื่อใดที่ใจของเราขุ่นมัว เศร้าหมอง หงุดหงิด เรากำลังเปิดช่องให้กับวิบากกรรมเข้ามาให้ผลนะคะ เมื่อใดที่เรามีจิตใจที่ผ่องใสเบิกบาน บุญก็จะเข้ามาให้ผลเช่นกัน ผู้มีปัญญาจึงทรงสภาวะธรรมโปร่งโล่งเบาสบาย ไว้มีสติที่ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวนั่นเองนะคะ สาธุบุญเสมอบุญนะคะ การให้ธรรมะ การให้ธรรมทาน เป็นทานอันยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ รบกวนแชร์ออกไปให้ท่านที่ไม่ทราบเพื่อเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภ มีความประเสริฐทั้งทางโลกและทางธรรม สาธุบุญค่ะ